ปุ๊กอาภัสรา เล่าถึงความรักกับหวานใจคนที่สาม เรียกได้ว่าสวยเป็นดาวค้างฟ้าสำหรับปุ๊กอาภัสราหงสกุล นางสาวไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด คนที่ สิบสี่ ครองมงกุฎนางงามจักรวาล คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เป็นนางงามจักรวาลคนที่ สิบสี่ และคนที่สองของเอเชีย ต่อจากอากิโกะ โคจิมะ นางงามญี่ปุ่น ที่ครองตำแหน่งนี้เมื่อปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า สำหรับปุ๊กอาภัสรา เป็นนางสาวไทยคนที่สาม ที่เป็นตัวแทนของประเทศไทย ต่อจากอมรา อัศวนนท์ รองนางสาวไทย พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ในปีที่ได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาลนั้น การประกวดจัดขึ้นที่หาดไมอามี่ รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา โดยรองนางงามจักรวาลคนที่หนึ่ง คือนางงามจากฟินแลนด์ คนที่สอง นางงามจากสหรัฐอเมริกา ที่สาม นางงามจากสวีเดน และที่สี่ นางงามจากฮอลแลนด์ โดยปุ๊กอาภัสราสมรสครั้งแรกกับหม่อมราชวงศ์เกียรติคุณกิติยากร โอรสของหม่อมเจ้าขจรจบกิติคุณ กิติยากร กับหม่อมราชวงศ์วิจิตรโฉมกิติยากรชยางกูล มีบุตรชายคือ หม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากร และสมรสอีกครั้งกับสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ มีบุตรคือ ภัสสรกรจิราธิวัฒน์ สามีของนักแสดงสาวสวยอย่างมากกี้ราศี บาเลนซิเอกาจิราธิวัฒน์ ปัจจุบันปุ๊กอาภัสรา มีอายุ เจ็ดสิบสอง ปี แต่ต้องบอกเลยว่า ถึงแม้อายุของเธอจะเพิ่มขึ้น แต่ใบหน้ากลับสวนทางกับอายุ เพราะปุ๊กอาภัสรานั้น นับวันก็ยิ่งสวยขึ้นมากๆ เรียกได้ว่าความสวยไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยทีเดียว ซึ่งหลายๆท่านคงจะทราบกันดีว่าสาวสวยคนนี้มีใครมาดูแลหรือยัง ซึ่งในครั้งเมื่อหลานชายคนแรกจากหม่อมโจ้นั้น คุณปุ๊กได้พูดถึงความรักครั้งใหม่ โดยเจ้าตัวบอกเราว่า มีคนที่สามเรียบร้อยแล้ว ฟังคำตอบแบบนี้ หลายคนอาจจะนึกว่าไม่จักรวาลมีคู่ใจคนใหม่แล้ว แต่แท้จริงแล้วเป็นคำล้อเล่น ตามสไตล์ของคน Happy in Love เพราะคนที่สามนี่แหละ ที่ทำให้คุณปุ๊กได้ชื่อว่าเป็นคุณย่าสมบูรณ์แบบ ซึ่งหลังจากที่บุตรชายคนโตคุณโจ หม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากร ที่เกิดจากการสมรสครั้งแรกกับหม่อมราชวงศ์เกียรติคุณกิติยากร มีหลานชายให้อุ้ม เมื่อไม่นานมานี้ ชื่อเด็กชาย กัสปะ ชื่อเล่นกัสโป และปัจจุบันก็มีหลานแฝดชายหญิง จากหนุ่มป๊อกและสาวมากกี้ ให้คุณน้าได้เชยชมอีกด้วย ซึ่งเธอได้กล่าวว่า พอเป็นคุณย่าแล้วก็ชอบ มีความสุขมากเลย เพิ่งรู้ว่าทำไมคนเป็นปู่เป็นย่าถึงมีความสุขมากขนาดนี้ ทำให้ได้รู้ว่า คนเราเวลามีความรัก มันมีความสุข อาภัสราพูดด้วยใบหน้า เจือรอยยิ้มตลอด ทำเอาคนฟังปลื้มไปด้วย เลี้ยงหลานไม่ยากค่ะ อยู่กับย่าเขาไม่ร้องไห้ ไม่งอแง เขาชอบ เพราะย่ายิ้มย่าหัวเราะ เขาก็จะชอบทำตามตลอด อยู่กับเราเด็กก็จะชอบ เพราะว่าเราขี้เล่นเขาจะไม่เบื่อ ปุ๊กเป็นคนชอบเด็ก เลี้ยงเด็ก ชอบเล่น พอมีเวลาอยู่กับหลานจะมีความสุขมาก เมื่อถูกถามว่าคิดจะมีหวานใจคนที่สามหรือเปล่า เธอตอบว่าคงจะไม่มีแล้วคนที่สาม หมดเวลาจริงๆ ขอเป็นคุณแม่ที่รักบุตรมาก และทุ่มเทกับบุตรดีกว่า อย่างบุตรชายคนโต มีอะไรก็มาปรึกษาแม่ตลอด บุตรชายคนสองเขารู้ว่า แม่รักเขามาก เขาคือทุกสิ่งทุกอย่างของแม่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ คงทำให้เราทั้งหลายได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งของอดีตนางงามจักรวาลคนแรกของไทย ซึ่งใช่จะสวยที่หน้าตาและรูปร่างเท่านั้น แต่ต้องบอกเลยว่า เธอยังเป็นคุณย่าที่มีจิตใจงามอีกด้วย ส่วนหลานสาวอย่างน้องมีย่านั้น จะมีแววเป็นนางงามตามรอยคุณย่าหรือเปล่า ต้องคอยลุ้นกันต่อไปค่ะ